สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะเจอกันนะรอบบ่ายนะจ๊ะกับพี่เดือนนะจ๊ะวันนี้มีรถที่หายากนะเป็นที่นิยมมากเลยนะมาตามหากันเยอะมากเลยนะลูกค้านะสำหรับรถคันนี้นะคะตัวนี้เนาะ รีโวคันนี้นะคะเป็นปี 2018 นะคะปี 2018 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่สำคัญอย่างที่พี่เดือนแจ้งไปว่าเป็นเกียร์ออโต้ราคาแค่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 479,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีมากันเลยค่ะ กู้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถที่0 บาทได้เลยนะคะตัวนี้เนาะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราอยู่ที่ 2.79 นะคะ 2.79 เท่านั้นเองค่างวดตกอยู่แค่ประมาณ 9,000 นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด84 งวดเลยนะ ดอกเบี้ยก็ได้ถูก 2.79 สวยมากเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะ ตัดกับตัวรถสีเทาดำเนี่ยเป็นสีที่ยอดนิยมนะ ใครๆก็ชอบ ไม่มีริ้วรอยเลย และที่สำคัญมีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านล่างกันหน่อยนะคะ ยางนะคะ พี่เดือนอยากให้ดู ยางเป็นของดันลอปนะคะ ตัวนี้เนาะ ยางใหม่มากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ยางใหม่มากเลย อยากจะบอกว่ายางนี้เป็นปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะมาพร้อมกับตัวรถเลยแต่สภาพยังดีนะคะ ตัวนี้นะสภาพยังดียังกิฟอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ Hilux Revo นะคะ กระจกมองข้างเขานะคะ กระจกนะคะมองข้างเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เป็นปรับไฟฟ้าซ้ายขวามีปุ่มให้กดนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องถ้าเทียบกับรถรุ่นเก่าๆที่เป็นตัว J ปรับมือนะคะ กระจกก็เป็นมือหมุน แต่ตัวนี้ได้ไฟฟ้าหมดเลยนะมีไฟเลี้ยวตรงด้านข้าง ไฟเลี้ยวไม่ใช่แค่นิดเดียวนะคะ ยาวนะคะ ยาวครึ่งของกระจกเลย มีกันสาดพร้อมเลยของ Revo เนี่ยเขาเขียนเลย for Revo นะก็คือสำหรับ Revo นั่นเอง โดยตรงของเขาเลยนะคะ และมาที่ มือเปิดประตูนะคะตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะโครเมียมอย่างดีของแท้จากศูนย์เลยตัวนี้ครอบไว้เพื่ออะไรเพื่อกันรอยนะคะตัวนี้กันรอยอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวด้านหลังกันนะด้านหลังบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ตรงไหนกันชนเขานะคะกันชนนี่คือเดิมๆแข็งแรงนะคะตัวนี้นะโครเมียมอย่างดีเนี่ยครอบนะเนอร์นะคะ liner เขาดูเลยนะคะตัวนี้นะอยากให้เห็นกันจ่าๆเลยว่ามันใหม่มากมันมากับตัวรถเลยมันไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีแบบว่าไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอนนะตัวนี้การันตีได้และที่สำคัญตัวนี้ยังมี warranty จากศูนย์เหลือนะคะตัวนี้ซื้อไปสามารถเอาไป ดูแลต่อที่ศูนย์ได้เลยเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะตัวนี้นะดูแลกันยาวๆไปเลยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ที่สำคัญนะตัวนี้ไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะอาจเปิดให้กว้างๆเลยค่ะเราต้องเอาให้กว้างๆเลยนะคะเนี่ยเครื่องยนต์สตาร์ทติดชึ่งเลยนะคะตัวนี้เบาะเลื่อนปรับได้เลยนะคะตัวนี้เลื่อนปรับได้เกียร์ออโต้มันเหมือนขับรถเก๋งนะรถเก๋งที่เป็นเกียร์ออโต้บอกก่อนว่าใครที่หาอยู่นะพี่เดือน บอกเลยว่าให้รีบนิดนึงนะถ้าช้าเดี๋ยวจะอดนะและคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะตัวนี้เนาะไม่ทันนี่เสียดายแย่เลยนะคะตัวนี้เนาะเกียร์ออโต้นะขับง่ายๆนะคะเกียร์ออโต้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอุ้ยขับง่ายเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งคือจบเลยนะคะจบในแบบว่า ในการที่เราขับแล้วเราไม่เมื่อยยิ่งใช้ในกรุงเทพนะคะรถโคตรจะติดเลยนะคะขอใช้คำว่าโคตรจะติดเลยรอบๆเขาคอนโซลดูมาที่หน้าคอนโซลก่อนเลยนะคะคอนโซลเห็นไหมคะสวยงามมากนะคะตัวนี้นะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยพี่เดือนก็ลืมเปิดแอร์เนาะมีหน้าล่ะอบอ้าวนิดหนึ่งนะคะแต่พอเปิดแอร์มาปุ๊บความเย็นมาทันทีเลยค่ะเย็นไวมากนะคะตรงนี้เย็นตากล้องเย็นนะโอเคเลยนะคะตัวนี้โคตรจะเย็นเลยนะคะตรงนี้เนาะบอกได้เลยว่า เพิ่งเปิดอ่ะฉันเพิ่งเปิดแต่ฉันแบบรู้สึกว่าฉันเหมือนนั่งอยู่ในรถนานมากแล้วเลยนะคะตัวนี้เนาะ วิทยุเนี่ยค่ะวิทยุก็เป็นของศูนย์เลยนะคะเดิมๆเป็นซีดีนะคะทุกอย่างนะคะนี่เป็นจอสัมผัสหมดเลยนะคะเนี่ยมีปุ่มเปิดปุ่มปิดหมดเลยนะคะตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ตื้อเป็นวิทยุนะคะแต่แผ่นซีดีพอดีไม่มีไม่ได้ลองให้นะคะแต่ตรงนี้ทุกอย่างในรถอุปกรณ์ใช้ได้หมดนะคะเพราะว่ารถยังใหม่อยู่นะคะตัวนี้เป็นจอสัมผัสนะคะตรงนี้นะมีแอร์แบ็กตัวนี้นะถ้าพี่เดือนสังเกตดูมี3ลูกนะคะมีมุมซ้ายมุมคือคู่หน้าอยู่แล้วแล้วก็มีตรงหัวเข่าอีกลูกหนึ่งนะที่เป็นแอร์แบ็กนะทุกอย่างโอเคหมดเก๊ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะจ๊ะ ใหม่นะคะตรงนี้เห็นไหมไม่พังไม่สึกหรอนะคะตรงนี้เราใช้งานน้อยนะคะตรงนี้นี่เก๊เปิดได้ข้างล่างข้างบนนะใส่ของใส่สัมภาระใส่แหวนเพชรก็ได้นะคะตรงนี้นะ นี่เลยเป็น cab นะคะ ตัวนี้เป็น cab ที่สามารถเปิดได้นะคะ เห็นไหมคะ cab สามารถเปิดได้แบบมันเหมือน4ประตูอะแต่เพียงแต่มันจะแคบกว่า4ประตูนิดเดียวนะ แคบกว่าไม่เยอะนะ มาลองขับดู อยากท้าพิสูจน์ให้มาลองขับดูว่าเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาอย่างที่พี่เดือนบอกไป แล้วจะลองขับเกียร์ออโต้มันจะเป็นยังไง ออกตัวเป็นยังไงหรือยังไงนะ ขับแล้วระวังนะคะ ถ้ามาลองขับแล้วระวังนะจะติดใจจะลืมเกียร์ธรรมดาไปเลยนะ มีฝาครอบเครื่องอย่างดี มีน็อตทุกตัวนะรอยอาร์ครอย mark ที่เขาแต้มไว้มันออกมาจากศูนย์พวกนี้มันจะยังไม่ขยับนะคะ ถ้าสมมติเกิดมัน heat หรืออะไรก็แล้วแต่ความลงความร้อนขึ้น เวลาเขาขยับพวกหม้อนงหม้อน้ำอะไรพวกนี้น็อตเคลื่อนแน่นอนนะคะ แต่ตรงนี้ไม่เคลื่อนนะกล้องซูมมาใกล้หน่อยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมสีมันยังอยู่ตรงกัน คือเขาทำไมป้ายแดงเขาก็ฉลาดเนาะเขาทำด้วยการแบบว่าสีมันตรงกัน ถ้ามันมีการขยับน็อตปุ๊บขันเข้ามาใหม่ยังไงก็ไม่มีทางเหมือนเดิม ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาพี่เดือนนะคะ ที่เบอร์ 083-222-2203 นะคะ โทรมาสอบถามก่อนเอกสารใช้อะไรนะ ถ้าดูไม่ทันดูย้อนหลังก็โทรมาตามเบอร์ที่ปักหมุดไว้ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้พี่เดือนขอบคุณมากมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ วันนี้พี่เดือนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า